เหนื่อยบางทีก็ล้าเพราะ วิชาชีพแผนไทยมันเป็นวิชาชีพที่ต้องใช้ความอดทนมากๆ ยิ่งอยู่ในชุมชนอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าตอนแรกๆเขาก็คิดเป็นหมอนวดธรรมดา หนูภูมิใจในแพทย์แผนไทยมากภูมิใจในวิชาชีพนี้มากๆเพราะว่ากว่าหนูจะมาถึงตรงนี้ได้มีหลายคนอยู่เบื้องหลังค่ะหนูเป็นเด็กจบใหม่มากว่าจะเห็นว่าหนูเป็นแบบนี้ได้เราได้โอกาสจากที่คนไข้ให้โอกาสเราที่เรารักษา ในช่วงแรกๆอาการคนไข้อาจจะไม่ได้ดีขึ้นนะคะทำให้เราคิดว่าเอ๊ะทำไมอาการเหล่านี้ที่มาหาเราแล้วทำไมเรารักษาอาการไม่ดีขึ้นเราก็ต้องพัฒนาความรู้ของเราค่ะไปเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าหาจากตำราที่เพิ่มเติมนะคะหรือจากหมอพื้นบ้านก็ได้ค่ะที่เขาเก่งๆพอเราเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็นำมาใช้กับคนไข้พัฒนาต่อไปเนี่ยจนผลมันออกมาดีค่ะอันนี้แหละค่ะทำให้เรามีความรู้สึกว่านี่แหละที่เราภาคภูมิใจ การที่ได้เห็นชาวบ้าน มาปรึกษาเราค่ะแล้วพอเขาได้รับการตรวจการรักษาจากเราไปแล้วหายอาการดีขึ้นนะคะไอ้ประโยคที่เขาบอกกับเราว่าหมอ ลุงหายแล้วนะเรามีความรู้สึกว่า นี่แหละคือความภาคภูมิใจค่ะ
หลักการก็คือสุขภาพเป็นของประชาชน นี่คือหลักการที่สำคัญที่สุด ดังนั้นนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ เรื่องระบบบริการสุขภาพนั้น ศักยภาพของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ศักยภาพของทุกคนจะช่วยกันได้ ในการที่จะขับเคลื่อนให้สิ่งเหล่านี้เป็นรูปธรรม และนี่คือระบบสุขภาพที่จะยั่งยืนต่อไปของสุราษฎร์ธานีครับ